สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Muscle Legends ครับ ผมเข้าตาม FC มาดูนี่นี่ FC เราอะโอเค แล้วก็มี FC คนหนึ่งตามมาด้วย นี่เขาเมื่อกี้เนี่ยเขาตัวใหญ่มากเลยนะครับ เขาตัวใหญ่ขนาดไหนก็ <laughs> ตัวใหญ่ขนาดแบบสูงรับฟ้าเลย เขาให้อะไรผมมาเนี่ย มันต้องเป็นของยังไง คูณ2เอจิกจะ มัน อ๋อ คูณ2เอจิ คูณ2ค่าวิ่งเร็วใช่ไหม น่าจะอันนี้ครับ มา แล้วเราก็มาวิ่งกัน วิ่งวิ่ง วิ่งแบบพี่ตูน เดี๋ยวไปหาเครื่องที่เราสามารถอันนี้ได้กัน อันนี้ ออกกำลังกายกัน แป๊บนะพี่ โอเคครับ เครื่องโคตรเล็กเลย แต่วิ่งได้โคตรเร็ว ดูดูดู เครื่องอย่างเล็กเลย บอกเลยเครื่องเล็กมากครับ เครื่องเล็กมากครับ โอเคครับ เราจะได้พัฒนาเครื่องเป็นอีกเครื่องหนึ่งนี่ เครื่องนี้ โอเค ต่อไปเท่าไหร่ ต่อไป101ใช่ไหม ตัดวิ่งแบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน ผมอยากเร็วครับ อยากเป็น The Flash The Flash ยังต้องร้อง เพื่อผม The Flash ร้องเลย ถ้าเกิดเห็นผมใน The Flash ร้อง อุ้ย FC เขา rebirth ไปตั้ง45รอบเลย แสดงเขาเล่นมานานแล้วนะ ถ้าเกิดมันฟาร์ม2อย่างในทีเดียวได้ก็ดีนะ วิ่งด้วยความรวดเร็วครับ แหม มาดูกันว่าหลังจากที่เราวิ่งไปได้สัก100เนี่ย เราจะวิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมกี่เท่าครับ ผมว่าน่าจะไม่ถึง2เท่า เพราะว่าแค่101ผมว่าน่าจะวิ่งเร็วอยู่ครับ นะ อู้ ระเบิด หนึ่ง daily spin คืออะไร โอ้ เฮ้ย Hack trade มาอีกแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราวิ่งต่อครับอย่างงี้เงี้ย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  เงี้ยมันคืออะไรอ่ะ ผมไม่รู้มันคืออะไรนะผมเพิ่งมาเล่น ที่ผมเห็นตัวใหญ่นี้เพราะว่า ผมไปอันนี้ อะไรนะผมไป เนี่ยมาตรงนี้ แล้วมันมี daily spin ผมก็ spin ไป ให้เขาให้อะไรมาอีก ผมไม่รู้มันคืออะไรนะ แต่ใส่ก่อนมันช่วยใช่ไหม จริงมันช่วยครับมันช่วย มันใส่ได้กี่อันเนี่ย มันใส่ได้แค่อันเดียวนี่นะ เอาผมใส่นี้ดีกว่าน่าจะดีกว่าครับ เงี้ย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  อันไหนดีกว่ากันกันแน่นะอันนี้24บวก24 7 350 ability อันนี้70อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าครับ เวน บอกเลย FC เขาแบบ เขาไปไหนเนี่ยสัตว์เลี้ยงเขาเท่มากเลยนะ แต่เรื่องจริงว่าเขาแบบอยู่ไหน พี่ใส่ออร่าสิ ใส่แล้วครับนี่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  ออร่า เอาวิ่งก่อน จะวิ่งแบบพี่ตูนนะ อุ้ยอันนั้น600เลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยววิ่งแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ละเงินกดรูป เท่าแมว ใส่แล้วครับใส่แล้วครับ กดรูปกล้าม ติ้ง โอเคเฮ้ยผมกระโดดสองทีเดี๋ยวนะปึ๊บ เฮ้ยเป็นไงกระโดดสองทีครับวิชานินจา เอ้ย วิชานินจารับครับ เฮ้ยเฮ้ย FC เขาวิ่งไวจัง วิ่งอย่างกับ The Flash เลย ผมวิ่งก่อนครับ เรา ขอฟาร์มอยู่นี่นะวิ่งเลย ไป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  วิ่ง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  วิ่งเข้าไป เงี้ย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  เงี้ยว่าแต่ FC คนหนึ่งอีกคนหนึ่งของเราไปไหนเนี่ย เงี้ยเงี้ย เอจิกเราเท่าไหร่แล้วเนี่ยเหลือ 1,000แล้วผมจะหยุดครับแล้วไปฟาร์มสเต็งดีกว่า เงี้ย อ่ะ 1,000แล้ว เฮ้ยวิ่งเร็วอยู่นะ นี่นี่เป็นไงวิ่งเร็วปะ เดี๋ยวเรายกอันนี้โชว์เลย ยกดัมเบลโชว์ เป็นไง โคตรโหดใช่ไหมล่ะเดี๋ยว เรายกอันนี้ได้ไหมไม่ได้ 1,500 โอ้โหเยอะเกิน ไม่เป็นไรครับเราก็ยกไปครับ ตอนนี้เรายกไปก่อนครับ เพื่อให้มันดีครับ คูณเยอะไปไหน คืออะไรอะไม่เข้าใจครับคูณอะไร หมายถึงคูณอันนี้ น่าจะใช่ครับแต่ว่าอันนี้ไม่คูณครับอันนี้เป็น บวกพลัง คูณ54,000โอ้โหเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างมากคืนนี้กัน เอฟเฟกต์ FC เราทำไมมันอลังการขนาดนั้นวะเนี่ย เห็นไหมครับเอฟเฟกต์เขาอลังการมากเลย ผมยกอันนี้ดีกว่ามา จะไป ผมมาที่ไหนเนี่ย โอ้ my god นี่มันที่ไหนกัน ผมได้100 เพชร เวลายกไป ยกไป ยกไป ยกรอบเดียวพุ่งเป็นแสน <laughs> โอ้โห โอ้ FC เขาทะลุดินไปแล้วดูดิ FC เขาทะลุดินไปแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โห อุ้ยอุ้ยประกายแสงโอ้โห โอ้โห โอ้โอ้ โอ้นี่มัน FC ทำไมเขาอันนั้นเยอะจังอะ จริงๆนะ โอ้โห โคตรโหด FC เขาเอาพลังมาจากไหนเนี่ย เขาต้องเล่นนานแบบนานมากๆเลยนะผมว่า กว่ามันจะได้เกิน <laughs> เกินจริง Joy Studio for 1 Daily Spin เหรอ ของดีอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวผมไปลองใช้ดูก็แล้วกันนะว่ามันจะดีจริงหรือเปล่า เราเหลือ 15,000 จะรีรอบ5แล้ว โอ้ my god โอ้ my god อู้ อะไรเกิดอะไรขึ้นกับผมเนี่ย ผมมีพลังวิเศษ พลังวิเศษ โอเค มา เขาเรียกว่าพลังวิเศษครับ แค่นี้ยังวิเศษไม่พอครับ เดี๋ยวเรายกคนนี้ดีกว่าไหมวิเศษกว่าครับ เอ็ดู FC ออร่า FC เขาดิ โคตรใหญ่อะ เห็นไหม เฮ้ย FC What ทำไม FC เขาแบบ ตัวใหญ่มากเลย อ้าว โอ้ตัวใหญ่ มันมีอะไรไหมเนี่ย ไม่แบบ โน โอเคโอ้โหโอ้ตัวใหญ่มาก Hack อ๋อชื่อหมายถึงชื่อใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยวเราก็ฟาร์มต่อครับ จะต้องยกน้ำหนักแซงหน้าพวกคุณให้ได้เลย เรียบร้อยครับครบละอ่ะ ผมมานี่เลยผมมานี่เลย ผมยกนี่เลยครับไม่สนแล้วผมไม่สนใจอะไรแล้วผมจะยก แต่ Hack เขาแบบโอ้โหมากเลย Hack จุดรีเวิร์สโอ้โห จอยสิ1 คิวเท่ากับ40 1 win เท่ากับนี้โอ้โห ไม่มีคนจอยมาเลย เฮ้อ เยอะ โอ้โหเอฟเฟกต์เขาอลังการโอ้ เขายกทีเดียวแล้วตัวเขาใหญ่ขนาดนั้นได้ไงวะนะ ตัวโคตรใหญ่ ดูดิ นี่เนี่ยเหมือนปกคลิปเลยเดี๋ยว ถ่ายปกคลิปหน่อยนี่ โอ้โห นี่ต่อยเลยต่อยเลยนี่ โอ้โหแบบนี้มันต้องถ่ายคลิปถ่ายปกแล้วแหละ ตัวใหญ่ล้นฟ้า ตัวใหญ่ล้นฟ้าแบบนี้โอ้โห ถ่ายปกคลิปหน่อย เฮ้ย ผมว่าได้แล้วนะ <laughs> ตัวใหญ่มากเลยอะ แค่หัวก็ตัวใหญ่เท่าผมแล้วเนี่ย โอ้โห บอกเลยนะว่ามันแบบ ตัวใหญ่จริงตัวใหญ่จริง FC เขาไปไหนแล้ววะนะ ผมจอยครับผมจอยแน่นอนอยู่แล้ว มาเอาเพชรฟรีๆ100ครับ No Bonnie จอยใช่ไม่มีคนจอย เดี๋ยว FC ยกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ ผมแหลก ทำไมผมแหลกกลายเป็นเท่าทุลี เดี๋ยวนะมีอันนี้ด้วย ต้องจอยกรุ๊ปก่อนด้วยโอ้โห ผมไปไหนวันนี้ ไม่เป็นไรครับ เราไม่จอยกรุ๊ปแต่ก็ไม่เป็นไร เราไปดูกันว่าไข่อันหนึ่งเนี่ยมันใช้เท่าไหร่ 1,000 เลยอะ ไม่ใช่น้อยๆนะน่ะ ผมว่าเดี๋ยวเราก็ต้องฟาร์มให้มันถึง 2,000 ให้ได้เลย เดี๋ยว ผมตายอีกแล้ว เอ้ย เฮ้ย อย่า มันมีปุ่มให้ซ่อนพลังใช่ไหม บุต แม่นบ นบนบนบ เราเทนดีกว่า เทนค่าเอจิดีกว่ามา เหนื่อยหน่อยแต่ไม่เป็นไรไปเทนไป เอาสัก 2,000 ดีไหม เข้าไปเหมือนเดิมครับ ถึงเข้าไปก็ไม่มีคนมาอันนี้อยู่ดีดูดิ แต่แล้วผมก็ได้เพชรฟรีครับ ครับ จำเอาวิ่งไปครับ FC เขาตัวใหญ่นะเขาควรที่จะไปอยู่ที่อื่นปะเขาไม่ควรอยู่ตรงนี้นะผมว่า เขาควรไปอยู่ใน Rebirth 5อะไรอย่างนี้ หรือมันมี Rebirth เยอะกว่านั้นอีก สถานที่ที่คนเก่งเขาอยู่กัน แต่ตอนนี้เรานี่ไปก่อนครับ นายเสีย Robux ไหมอ่ะ ไม่ โอ้โห มีคนให้ฟรี จริงเหรอมีคนให้เลยโอ้โหถึงว่าทำไมเก่งขนาดนั้น ทำไงอ่ะ ต้องขอคน ใช่ไหม กันไก่ คืออะไร ไม่เข้าใจนะ <laughs> ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องชู2 นิ้ว โอ้ my god จอยครับ ตอนนี้ผมวิ่งเร็วมากเลยครับ ผมวิ่งเร็วที่สุดแล้วในแดนนี้ วิ่ง บอกเลยผมวิ่งเร็วมาก ตัวความแข็งแกร่งผมยอมได้ แข็งแกร่ง เออ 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 ตอนนี้ผมแบบ สู้กัน วันวัน โอ้ นี่นี่นี่ ว้า ต่อยทีเดียวจอดเลย ไม่อยากจะเชื่อ โอ้โหผมต่อยเขาทีเดียวจอดเลย เดี๋ยวดู stat สิ อ๋อ ผมได้ของมาจาก FC นี่เอง ผมลืมเลยว่าผมมีของ จาก FC ของเรา ชิง อร่อยไหมอีท โอเคครับ รอก่อน นายลือ59รอบแล้วเหรอ แป๊บเดียวจริงๆ ไม่ว่าผมจะมาสักกี่รอบ มันก็ไม่เคยมีคนมาเลย ทำไมไม่มีคนมาเบลเซอร์อะไรเลย ดู FC เดี๋ยวตัวใหญ่ขนาดนั้น โอ้โห ผมว่าฉากนั้นเมื่อกี้เท่มากเลยดูเสียผุดขึ้นมาจากน้ำ ตารอบที่ 999.9999 แล้ว โอ้โห ตายเยอะขนาดนั้นเลย <laughs> ตายรอบที่9ตายเยอะมาก เดี๋ยว ผมว่า Dark Golem อยากได้สัตว์เลี้ยงบ้าง มันคูณใช่ไหม ผมรู้ มันคูณใช่ไหม มันคูณใช่ไหมล่ะ อยากได้สัตว์เลี้ยงอ่ะ มันต้องคูณเยอะมากแน่ๆ ผมเชื่ออย่างนั้น เออ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย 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 ยก ยก ขึ้นลง ขึ้นลง ซ้ายขวา ซ้ายขวา เออ เออ พอแค่นี้แหละ ผมว่าหมัดมวยของผมเนี่ยมันแข็งแกร่ง มากๆนะดู เฮ้ย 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 โอ้ ผมว่า สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบไว้เพียงเท่านี้ <laughs> ดีกว่าครับ ตอนนี้ผมวิ่งเร็ว มีค่าพลัง 1,800 ครับ นั้นก็ได้เวลาที่ต้องจบคลิปแล้ว เนี่ย ถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ ผม